สวัสดีครับ วันนี้ไม่รู้ทำอะไรนะครับ ก็มาลง YouTube ดีกว่า เอาภาพที่ถ่ายมาช่วงสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะว่าว่างงานแล้วก็ฝนตกเมฆค่อนข้างสวยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยถ่ายรูปมาเป็นไฟล์รอนะ อ่าครับผมก็ถ่ายเรื่อยเปื่อยไปนะครับ อันนี้ก็เอาส่วนของวันหนึ่งที่ผมหยิบกล้องมากันเนาะ อ่ะ เริ่มต้นนะครับ ผมจะใช้ Lightroom ในการตกแต่งภาพใครที่ไม่รู้จะแต่งยังไงก็ลองดูก็ได้ครับ จริงๆมันง่ายมากนะครับ อ่ะ ลองดู เริ่มต้นนะครับ ตรงเนี้ยผมเปิดหน้า Lightroom ขึ้นมา แล้วก็ผมทำการเลือกภาพที่ต้องการจะไปเปิด คลิกค้างครับ ลากไปใส่ใน Lightroom เลย หลังจากนั้นก็ผมก็ Import ทั้งหมดแล้วนะ ขี้เกียจเลือกนะครับ ผมก็กด Import อ่ะครับ ตอนนี้ภาพของเราก็ถูกเข้ามาใน Lightroom เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อมาหน้า Lightroom นะครับ มันก็จะมีหน้านี้นะครับ แล้วก็หน้านี้ครับ Develop อ่ะ ผมก็เลือกเป็น Develop นะครับ แล้วก็มาดูว่าเราจะเอาภาพไหน ผมขอดูภาพก้อนเมฆแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมถ่ายผมรู้สึกชอบก้อนเมฆ อ่ะครับ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ ในหมู่บ้านไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ อ่า แล้วเห็นเมฆมันสวยก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายนะครับ อันนี้ผมถ่ายเป็นไฟล์ RAW นะครับ อ่า เลือก RAW อย่างเดียวนะครับ มันก็เลยดูเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ไอหาภาพ อ่า ภาพนี้ก็โล่งๆนะครับ เวลาผมวัดแสงนะครับ ผมไปวัดแสงที่บนท้องฟ้านะครับ ด้านล่างก็จะออกมืดๆนิดหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบภาพนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นรถของผมนะครับ เพราะว่าไม่มีพริตตี้นะครับ ก็ถ่ายรูปรถแล้วกันนะครับ ถ่ายรูปรถเอามาประกอบหน่อยหนึ่งอย่าให้มันโล่งๆเกินไปนะครับ กับรูปบ้าน อ่ะ หลังจากที่ผมเริ่มทำการผม ผมว่าผมชอบภาพนี้นะ อ่ะ อ่ะ ภาพนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะ อ่ะ ภาพนี้ก็สวย ภาพนี้ก็ชอบ ภาพนี้กับภาพ ภาพนี้อาจจะผมรู้สึกว่าชอบภาพนี้มากกว่า เพราะว่ารถคันนี้ผมได้ทั้งคัน แล้วก็คันนี้ก็เห็นค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า กับภาพนี้รถก็จะไม่มี อ่า อันนี้ก็ท้ายรถก็จะหายนะครับ เออ แต่ถ้าเป็นภาพนี้ เออ ผมว่าภาพนี้ดีกว่า เพราะภาพนี้มันเห็นรถคันนี้ด้วย แล้วก็เห็นรถคันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เห็นรถค่อนข้างครบนะครับ อ่า อันนี้ไม่เอา อ่ะ งั้นก็ผมก็ขอแต่งภาพนี้กันนะครับ ชอบภาพนี้ เอ่อ แต่งรูปจริงๆแล้วผมก็ไม่แต่งอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าอันนี้อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ไม่มีผิดมีถูก อ่า ผมก็แค่เริ่มต้น ตัวเนี้ยมันจะมีในหน้า Develop นะครับ ถ้าดูสัดส่วนของภาพแล้วว่ามันเราชอบหรือไม่นะครับ อย่างแรกผมก็จะมาดูมุมมองหรือองค์ประกอบภาพก่อนว่าผมชอบท่านี้หรือเปล่านะจัดองค์ประกอบ ถ้าจัดองค์ประกอบไม่ได้ก็สามารถที่จะ crop นะครับอ่าโดยการ crop แล้วก็จัดขนาดให้มันเหมาะสมอ่ะผมก็ขอ crop เป็น สิบหกต่อเก้า แล้วกันครับอ่าประมาณนี้ อ่าครับถ้าบอกว่าเอียงอะไรไม่ได้ก็สามารถจัดได้นะครับเอาตามความเหมาะสมอ่าหรือไม่ก็อ่าถ้าเป็นประมาณนี้ นะครับผมชอบประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการเอาไฮไลท์ไฮไลท์ก็คือส่วนที่ขาวนะครับส่วนที่เป็นเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นส่วนสว่างเนี่ยลงมาก่อนนะครับ นะครับอ่าครับมันภาพก็จะมืดลงนิดหน่อยครับต่อไปผมก็จะเอา shadow ขึ้นก็คือส่วนที่เป็นส่วนมืดเนี่ยครับพวกดำๆนี้ผมก็จะเอาขึ้น แต่เอาขึ้นก็ไม่เอาขึ้นหมดนะครับถ้าเอาขึ้นหมดเนี่ยมันก็สว่างขึ้นจริงแต่ว่าที่ได้มาก็คือน้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอาสักประมาณ ประมาณสามสิบกว่าๆนะครับประมาณนี้พอนะครับ ภาพเราก็จะมืดลงนะครับก็จะสว่างขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับเราสามารถที่จะ ดู before กับ after ได้นะครับอ่าเอ้ยทำไมไม่ได้ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไรนะครับอ่ะต่อมา <coughs> ผมก็จะทำการ ลาก เจ้าตัว ไว้นะครับก็คือส่วนที่เป็นขาวนะครับผมลากขึ้นวิธีการลากขึ้นผมผมกด alternate ค้างด้วยนะครับแล้วก็ทำการลากขึ้นไปครับจนกว่าจะมีสีขาวโผล่ขึ้นมานะครับถ้าสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับด้านซ้ายมือก็จะสว่างตามนะครับซึ่งถ้าร้อยมันก็สว่างเกินไปครับเพราะฉะนั้นผมก็จะลงลงลงมาจนกระทั่งเริ่มขาวหมดไปนะครับนี่ครับประมาณนี้ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาส่วนดำนะครับ black นะครับผมก็กด alternate ค้าง ไอ alternate ค้างเหมือนกันครับแล้วก็ทำการลากลงนะครับลากลงให้มีสีดำเห็นขึ้นมาบนจอนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเรียบร้อยครับ อ่าต่อมา ผมก็จะมา ที่ clarity นะครับก็คือเอาให้มัน อ่าอาจจะดัน clarity ขึ้นมาอีกสักนิดนึงหรือยังไม่ต้องดันก็ได้ครับถ้าไม่ต้องดันก็กด reset ตรงนี้ double click ครับมันก็จะ reset ให้เนาะอ่าครับ ต่อมา ผม จะมาที่ ตัวนี้ครับ อ่า amount นะครับ abo amount นะอะไรสักอย่างนะครับผมจะลากไปที่ประมาณ สี่สิบถึง เจ็ดสิบนะครับอ่าแล้วแต่เรานะครับก็มี ที่ผมไปเรียนมาจากเว็บไซต์เขาบอกว่าให้ลากมาที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับเป็นค่าที่ใช้ได้เกือบทั้งหมดนะครับ อ่า ที่เรียนมาจาก YouTube นะครับอ่าต่อมาครับ ตรงนี้ครับ อ่าครับ ตรงนี้ให้กด Alternate ค้างครับ แล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ จนกระทั่ง อ่า เห็นเส้นที่ผมเห็นเส้นที่รู้สึกว่าชัดนะครับ อ่า ลากไปนะครับ หาดูนะครับ อ่า ผมว่าประมาณนี้มันชัดดีนะครับ อ่า รู้สึกภาพมันจะคมนะครับนี่ ต่อมานะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของการลดน้อยนะครับ ผมก็มาลดน้อยสักเอ่อยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแต่ว่าภาพมันจะเป็นวุ้นๆหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยผมผมเอาแค่นี้พอนะครับ ต่อมา นี่เลยครับ ผมก็จะจัดไอ้เจ้าตัวรู้สึกว่าภาพมืดไป ผมก็แค่ลากไอ้เจ้าตัว exposure ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง อ่าเพื่อให้ภาพมันสว่างขึ้น อ่าครับ ประมาณนี้ ผมว่าก็โอเคนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันสว่างไปหรือมืดไปนะครับ เราก็สามารถที่จะเอ่อเอาไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัว คอนทราสต์ขึ้นอีกหน่อยก็ได้ครับ มันจะได้ อ่า รู้สึกว่ามันจะได้คมๆดำๆหน่อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ผมชอบประมาณนี้ครับ เสร็จนะครับ ผมก็สามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ export นี่ครับ export ออกไปเก็บไว้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เวลา export นะครับ เราสามารถที่จะใส่ลายน้ำได้นะครับ ตรงนี้ water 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 อ่า ตรงนี้ครับ อ่า ผมก็จะใส่เป็น photo by Moddangyak นะครับ อ่า แล้วก็ export ออกไป ปึ๊บ เรียบร้อย หนึ่งภาพนะครับ ง่ายๆนะครับ ไปดูภาพต่อไป ภาพไหนอีกเนาะที่ชอบ อ่าครับ อันนี้ก็ออกจะมืดๆสักหน่อย มาลองดูครับ อันนี้วัดแสงพลาดไปนิดนึงนะครับ แต่มันทำอะไรคืนมาได้มั่ง เผื่อจะได้ detail กลับมา อ่า โอเคครับ ภาพนี้กับภาพนี้ แล้วก็ภาพนี้ ชอบภาพไหน เลือกเอาหนึ่งรูป ภาพนี้ ภาพนี้ อ่า ผมเอาภาพนี้กันนะครับ ภาพนี้ผมก็จะทำเหมือนเดิมเลย หนึ่งเลยก็คือเอาไฮไลท์ลง อ่าครับ เอา shadow ขึ้น อ่าครับ แล้วก็เอาไว้ อ่า ลากไว้ให้เห็นสีขาวนะครับ แล้วก็ลากกลับมานะครับ ประมาณนี้ black เอาลงนะครับ ให้พอสีดำกลับมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ผมก็มาที่อันนี้เลยกันนะครับ ไปที่เจ็ด หกสิบแล้วกันนะครับ อ่าหกสิบนะครับ แล้วก็ alternate ค้างครับ ลากตรงนี้ครับ กลับไปให้เส้นมันค่อนข้างชัด อ่าประมาณนี้ครับ เรียบร้อย ต่อไปก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้ขึ้นหน่อยนึงอ่าครับ noise reduction นะครับ ต่อไปก็รู้สึกว่าภาพมันจะมืดไปนิดนึง ก็จัดเลยครับ เอาเป็น exposure ขึ้น อ่าประมาณนี้พอนะครับ ก็ ผมรู้สึกว่าก็ก็โอเคแล้วนะ ได้ละอ่าครับ export ครับ อ่าครับ อันนี้ก็คือเอาแบบง่ายๆนะครับ เรียบร้อย ใครๆก็ทำได้นะครับ ขอแค่มี Lightroom นะครับ